ถ่ายเอาอั่น พิพิธภัณฑ์ กล่องข้าวน้อยฆ่าแม่เด้อค่ะพี่น้องจ๋า นี่ พิพิธภัณฑ์กล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ ไหนๆก็มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็มาถ่ายเอา นี่ล่ะค่ะพี่น้องจ๋า มา สักการะบูชา พี่น้อง พามาเบิ่ง อันนี้ก็คือเป็นเจดีย์อยู่วัดจ้ะ เป็นเจดีย์อยู่วัด แล้วก็มีอีกเจดีย์หนึ่งอยู่กลางทุ่งนาเด้อพี่น้อง สีขาวนั่นคือเป็นเจดีย์ของกระดูกแม่ แต่ว่า ไอ้ที่เป็นอิฐแดงๆที่พังลงมาเนี่ยก็คือเป็นเจดีย์ของลูก เนี่ยค่ะ พอตู้พ่อใหญ่เพิ่นบอกว่าเจดีย์ลูกพังแล้วเหลือแต่เจดีย์แม่สีขาวเพิ่นว่าเจดีย์แม่ก็เป็นเก้าเหลี่ยมจ้ะพี่น้องจ๋า
ยับมาอีกมันไกลโพดยับมา
อืม หลานน้อยถ่ายรูปให้ตากับยาย กะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเท่านี้เด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋า แล้วป้าศรีสิไปหาคลิปใหม่ หาประวัติดีๆมาเล่าให้ฟังเนาะคันหาพ้อหาเห็นกะ สิเอามาเว้ามาเบิ่ง เอามาเว้ามาเล่าให้ฟังเนาะประวัติ ของจังหวัดยโสธรคันได้ไปคันได้ไปเด้นี่ คันบ่ได้ไปก็บ่ได้เล่าล่ะเนาะ